เคล็ดลับการบูชาพระเครื่อง เสริมแรงครูเสริมแรงบุญ หลายคนได้วัตถุมงคลมา ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี วันนี้ผมขอแนะนำขั้นตอนการบูชา ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตา หนุนดวง เสริมโชค และเกิดผลไว ขั้นตอนที่ 1 ก่อนนำวัตถุมงคลเข้าบ้าน ให้จุดธูป16 ดอกที่นอกชายคาบ้าน อธิษฐานบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ภายในบ้านเรือน เพื่อเปิดทางให้พลังแห่งครูบาอาจารย์และพลังแห่งทวยเทพเทวดา มาสถิตในวัตถุมงคลที่ท่านนับถือ ขั้นตอนที่ 2 จัดพานบูชาพร้อมขันห้า แล้วอธิษฐานบอกกล่าวชื่อครูบาอาจารย์ เช่น หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง หลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูง หลวงปู่ตีปาวโร จากนั้นให้นำวัตถุมงคลทั้งหมดวางลงในพาน วางไว้ประมาณ 7 วัน หรือจนกว่าดอกไม้จะแห้ง เชื่อว่าจะเกิดพลังแห่งแรงคูหนุน เวลาสวมใส่ขึ้นคอ จะมีพลังพุทธคุณทำให้อธิษฐานสำฤทธิ์ผลไว จากนั้นเตรียมเงิน 12 บาทค่าครูใส่เงิน 12 บาท แบ่งใส่กลวยดอกไม้ ให้มีดอกไม้3สี เทียน ธูปถือว่าเป็นการบูชาแรงครูขั้นพื้นฐานที่สำคัญ ต่อไปเป็นพระคาถาที่ควรใช้บูชาเพื่อปลุกแรงครูเพื่อเปิดพลังมงคลให้เต็มที่ พระคาถาบูชาครู คาถาหลวงปู่ตีปาวโร คาถาเชิญครู บทชุมนุมเทวดา คาถาท้าวมหาพรหม คาถาธรณีสารน้อย คาถายันต์โสฬสมงคล และคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า ของดีอยู่ที่แรงศรัทธา แต่พลังจะเกิดได้ต้องรู้วิธีบูชาอย่างถูกต้อง ขอให้ทุกท่านบูชาอย่างมีสติศรัทธาอย่างมีปัญญา แล้วแรงครูจะนำพาชีวิตให้เจริญรุ่งเรือง สมหวังดังใจ สาธุ สาธุ สาธุ
สนใจเหรียญอายุวัฒนมงคลพลิกชะตา และเหรียญโสรสดวงดี แอดไลน์มาได้ที่ @เจม65 หรือ Facebook ครูเจมไอ้มดแดง FC